สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินทางมาแต่ไกลเติบไปได้พี่น้องเอ้ยกากะไกลเซบางเฮียงมา
เบิ่งดูร้านป่า ทั้งมือทั้งตีนเต็ม <laughs> แขนดูดดีนะ
นี่คือร้านป่า
จอดจอด
สบายดีพี่น้อง
เปื่อ
สวัสดีปะลุง
สวัสดีพี่น้อง
แม่สองแม่ปก
กันนั่งรถพี่น้องเลย หาชีวิตพี่น้อง กำลังเดินทางลงปากเซหึเออพี่น้อง
เรื่องหมูแดง
คือกูลืมมึงเกะ
หอมแดง
มึงดื้อพดโป้อะไรก็ลืมมึงซะ
หอมแดงนั่นนี่นะหอมแดง
พี่น้องเอ้ยอยู่ที่จักโมงวะ
บ่ายสอง
เจ็ดบ่ายสองบ่ายสามกูเลยพี่น้อง บ่ายสองบ่ายสามโมงไปแล้วพี่น้อง
ขึ้นนั่งนั่งพักนั่งเรียนนะ ก็หอดหมกเขากินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวข้าไม่เคี้ยวนะ
เปิดงามแน่เลย
แปลก
จับมันเห็นยัง
ข้างหลังมันมีรถมีนะ มีรถไฟฟ้า วัดขยะนะ จะเบิก
ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินเฮานะพี่น้องเลย
เอาจะกินแล้วกับหอย
บ่ได้กินไว้ซื้อบ่ได้กิน
มากินกับหอยขวด ที่แม่มันย่านได้ออกมา เป็นย่าน
โอ้ย ทำมันเป็นอะไรคือปล่อยคือไวคือปล่อยคือไว
อันนี้คือกันจังหวัดบ้านเฮา มีแต่ถาดอยู่ว่ะ
เอาแล้วผมมีประโยชน์แล้วขาดเขาวัน ออกพี่ภาษาบุ
ไม่อยาก
แล้วก็เอาเข่ากระดูกเพื่อพี่ภาษาแล้ว
นี่นะพี่ประชา
โอ้ยเรื่องปาก
เออพี่ประชากับใกล้วัด
บางทีเขาจะว่าคนมา
200กว่าลักบ่แม่
เออ จังหวัดปลายละ
พี่ภาษาเวียน พี่ภาษาเวียนนะเป็น
200ปลายลักพี่น้อง
อันนี้เขาเบิ่งนี่ดิ
เขาเบิ่งนั่นนะ
ใน Google มึงบ่เป็น
มันสิห้างวันบุญจากวัด นะฮะ คือ มี อ่านหนังสือบ่เป็นจริง
อ่านเป็นก็ปึกก็เฮ็ดบ่เป็น
ไปครับมันน้องลูกก็ได้เหตุได้
ห้องนั้นเต็มรถพี่น้อง <coughs> ว่าสิซื้อกับผู้อีกก็ฮอดบ่ได้ซื้อซ้ำมันบ่มีบ่อนใส่
ต้องซื้อคันใหม่ได้พี่น้องเลย6 ล้อหรือ10 ล้อเลยพี่น้อง
มันเกิน
ลูกชายแม่เงื้องไงชื่อรถ6ล้อหรือ10ล้อก็สิไปบาดนี้
ไปเที่ยวหนึ่งนี่แบบที่ยกขั้วเลยได้พี่น้องเลย เออผลไปปั๊บ นับแต่เครื่องอยู่เครื่องกินหมักพริกปลาแดกแป้งนัวข้าวสารอาหารแห้ง
อย่าคือ อย่าคือไปอย่าคือบ่แม่นไปเอื้อนคนนี่เนาะอย่าคือแบบว่าเฮาสิไปตั้งแคมป์กินเองนี่แหม
อืม
ที่เมื่อหน้าเมื่อหน้านี่นะ
นับตั้งแต่บักพริกเนาะ
อืม นับแต่มักพริก กระดิก ปลาแดกน้ำปลาน้ำปูเอาไปกินเบิด
อย่าเลย
บักพริกแป้งนัวน้ำปลาข้าวยังบ่ได้ว่าแต่หม้อหนึ่งก็ผวดพี่น้อง
อืม
ทุกอย่างคือเก็บไปเบิด
แม่ในกูเก็บเอาจนเบิด
ว่าหม้อหนึ่งก็หวดกับถ้วย บักพริกกระสอบหนึ่งว่าแม่เอาค่ะ
อืม
ผักหอมอีกมะเขืออีกนะ
ผักหอมมะเขือ
เดี๋ยวเสสวน
เดี๋ยวเทสวนอีก
เราไปเบิดนั้นมีหยังในตู้พัก อิหยัง
ซีน
แล้วยิบกระดาษทิชชู่มาแน่
ซีนแข้งกันเลย ถือว่ามาตายยังเอาไป
ใกล้แต่เราบ่มากพามากที่
มาโหลดแบบนี้แล้วใส่ของ อ่ะอ่ะ
เอาละผักเด้อ
จีน
ยุกิครั้งที่สองบาโลปะเจ
อืม
ครั้งที่สองหรือครั้งที่สาม
ไปอันพุทธดีได้เหรอ
ครั้งที่สามเลย
ไปพุทธดีขับที่ไหน
สามเถื่อ
สาม
ไปบ้านเมียจันนะสามเถื่อ
ไปปักเซ่เด้
ปักเสื้อกระเทียวที่สามนี่นี่
สาม
อ๋อ มันเก่งไหน
อืม
หากว่าบ่ได้เป็นจักเถื่อ
ไป
อืม
ไปหอบที่
มันแต่ห้องเอา
ไปยาก ไม่เถื่อที่สามเป็นยังเนาะ
สุดมึงนะนะลอย
แต่งกับพี่กับบ่เนาะ
แล้วยังว่าเวลาอยู่เพื่อนนะคือจังใส่จบเจือไปเวลาออกไปข้างนอกอะ
สิบอกได้
จะไปยังเกี่ยวจากสี่ตอนน่ะอีพอก็จนหาย
สามสี่ปี
ไปเบิ่งได้ลูกมันน่ะ2 ปี 2พอเมะเมะบอบอเออ
อืม
เออเออ
บักเตะนะ2 ปี 7 เดือนเลยเนาะมันว่า
อืม อืมอืม
เป้วะ อันนี้2 ปี 5แล้วบ่นี่
อืม
ทำเบิ่งอีก2 เดือน
อืม
บักเตะนะ2 ปี 7 เดือนมันว่านะ
ยังอึ้ง
อืม
งานคืองานอึ้งกว่าหมอเตอีก
3 ปีผมจะ
เออ
อืม
มันรักพูดเลยตกใจเลย
อืม
ว่า
ก็จะได้
มันดูดยังนั่น
ดูดหัวนี่มันแล้วของแพงมัน
ป๊อป ป๊อปป๊อปป๊อป
อืม
ป๊อป ป๊อป รวมแบบนั้น
น้องอีนะพี่น้องน้องอีนั่นให้เสียงก่อนหมู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า
โอ้ย
นี่แหละนี่ลงไปนี่แหละ
ขอบลง
เจ๊งแล้วแล้วหมออี
แลน เสียงแล้วแล้วน้องอีนะเดี๋ยวสิถามว่าน้องอี
ผู้อาจารย์เป็น
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่คือเอาไปนำเสียงแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องน้องอีนะ
ผู้อาจารย์ก็เจ๊ง
เสียงก่อนหมู่เพิ่นแก้ไขให้เนาะเพิ่นว่าเฮาสิเดินทางไกลขนาดอยู่มันผัดบ่อยู่เนาะมันอยากไปนำ ก็เลยในครูเพิ่นเสียงให้ก่อน
นี่นอนกิน นี่หรอก สามเป็นสี่แก๊ส
นมก็ซื้อ4แก๊สพี่น้อง
แล้ว 13
สี่ชั่วโมงเข้าว่าถามว่าอะไร
เตรียมไว้
สี่แก๊สแต่อยู่ในเรือนวัด
เดือนละพัน
โล่มขึ้นรถ
เบิร์ดจะคือ
ซื้อเป็นตุน
หามื้อ4,000
อืม
เดือนหนึ่ง2,000นะ
อืม
ยาประหยัดชุดนะ
อืม
ชอบซื้อมือกับแก๊ส
แม่นอะไร
เลยตั้งแต่
โอ้จริง
เตียง
กินเก่งพี่เอ้ย
รถดุกรถดุก
ตายลงตาย
ง่วงเอ้ยง่วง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 
แก้เส้นนั่นน่ะ กิ๊ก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 
แก้มชึกจึกเลี้ยวเบิ่งเลย
มันสิยาก
เรียกมึงลงไปตีเลย
เออ เลี้ยวเบิ่งเลยนะ แม่มันจิตเฝ้าแหล่ได้บีบแกฮะชึกจึกเลี้ยวเบิ่งเจ้าเชย
ที่จะควายมันคือว่านก็ยังเสียสื่อแห้งบ่ไปซัก
เนี่ยเบิ่งรถเชย
ขึ้นในเบิร์ดแพ็คหนึ่ง
กินเก่ง
มาเยอะเลย เราก็ได้สาวค่ะ
มันไปเศร้ามาในเบิร์ดสอง ขึ้นรถมาในเบิร์ดอยู่สอง ขวดสองแพ็คสองนั่นแหละ
ตอนนี้ก็มีสองคันด้วยกัน เรียนกัน สาม สี่
เออ
หาคันว่างไทย หาคัน
นะครับเป็น สาวนอนหลับ
ด้วยที่กัน
หัวคือกันได้ยังไง
เส้นทางนี้อีกยาวไกลพี่น้องเผื่อสิฮอด
กินกระทิงแดงไปทั้ง
ยัง
เช้าถึงนอน
หาก็ฮอดครัวหัวเปลี่ยน มันขึงอยู่หน้าโป่งเนี่ยเนาะ หรือยังบ่ขึง
บอกแล้วบอกเลย
กายเมืองโป่ง
พอพืชเด้อปิ้งตอกปิ้งตับปิ้งอันกะเอ็นปิ้งหยังที่มันแซ่บน่ะตลาดแกงกอก เขาเห็นกินแซ่บนะ
แซ่บนะ
เออแถมหนากินอีกเรื่อง
กิน ปิ้งยังกันเป็นเส้นปิ้งยังก็แซ่บว่าง่ายครับ
เออเรื่องอะต่อยแต่บ่แม่นสีดำคือหรือขี้หลีอีก
อยู่นี่นะเรื่องจะซื้อเรื่องบ่สุก
เยอะ
แล้วเลือกเอาแล้ว
อยู่ตลาดแกงกอกนะอองตองแองแต่งโอ้ยเป็นตาแซ่บคือหยังนี่กินกะแซ่บ
อยากนอนเลย พักเลยอยากนอนเลยนี่
โอ้ย
ยิงสบายพอแล้วเริ่มแล้ว
นี่นี่
ตลาดสว่าง
เริ่มแล้ว
เดินราคา
โอ้ยงามเลยดิ
ตลาดนี่มันบ่มีแล้ว
หอปราสาท
มีจอมผมแน่น่ะ
เฮ้ยกระเฮือนเฮาน่ะคันมันแล้วมันก็งามคือกันแหละมันก็แบบนี้แหละ
ตายหมดบ่
เพื่อนเฮาก็เฮ็ดเป็นจองสัตว์ก็ได้
โอ้ยจันเนี่ยยังสิบ่รอดแล้วจะย่อยาว
ต่อขึ้นไปโอเคเลย
เดี๋ยวคนนะ ไปจุ๊บๆไหนมันจะมาฮอด
อ่า
สูงแล้ว
น้องฉันหันหมูเด้งขึ้นไปตกลงมา
คันเพศสองสั้นน่ะอีพอเล่าว่าแต่สั้นเดียวกูยังสิตายก่อนหรือจักกะเพศสองสั้นน่ะข่อยน่ะตายแล้วข่อยบ่ได้อยู่ดอก มันบ่แล้ว ได้จากรับนะฮะ
น้องฉันหมูเด้งตกลงมาทายาหมก
กินอิ่มเลยเด้ กินอิ่มตาก็อยากเริ่มเพื่อด้วยนะ
จะบ่ได้ประเมินผล
อ้าว
สูงกว่าอีกก็ขายแพงกว่าอีก
ตาลกโลเลยมัน นี่ตาโลกเลย
โอ้เป็นคนหูผู้ดีข้างเนาะ
กินอิ่มเลยเด้อย่าไปหยอกมัน
กินไปยอมว่าทำให้มันนอน
เออนะ
มันกำลังซึม
อืม
จำนี้เลยพี่น้อง